ก็ใน โอกาส ของการฟังธรรม ก็เป็น จุดสูงสุด ของมนุษย์ และเหล่า อมนุษย์ ทวยเทพทั้งหลาย แม้แต่พระอริยะ พระอรหันต์ แม้แต่พุทธะ ท่านก็โมทนา สาธุการกับผู้ใฝ่ ธรรม ก็อย่างที่ ได้เคยแสดงมาหลายครั้ง ว่าเมื่อไหร่เรา เจริญสติกำหนดอยู่กับปัจจุบันธรรม ด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจก็จะเกิด ความสำรวมและความระลึก จนถึงคำว่าความรู้ยิ่ง อันเป็นปัญญาที่ได้ ใคร่ครวญ ตริตรอง พินิจพิจารณา แล้วก็หมดจากความลังเลสงสัย ว่าปฏิบัติธรรมแล้วจะมีมรรคผลไหม รักษาศีลแล้วจะมีอานิสงส์ไหม เมื่อทำฌานแล้วจะได้อะไรไหม คำถามเหล่านี้ มันจะหมดไปจาก ภายในจิตเลย อย่างอาตมานี่ไม่ มัน เหมือนเราได้ดื่มได้อาบ ในสิ่งนี้แล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องถามว่ารสชาติเป็นยังไง หรือว่า อาการมัน เกิดอะไร อาตมาจะบอกให้ญาติโยมและพระสงฆ์ได้ฟัง และผู้บำเพ็ญ เราอย่าไปคาดหวังว่าการภาวนา รอคำว่าความสำเร็จ แล้วก็บอกเมื่อไหร่ฉันจะสำเร็จ เมื่อไหร่ฉันจะมีบุญบารมี มากขึ้น อาตมาบอกคำตอบทั้งหมด อยู่ที่ตัวเรา คำว่าวัดจริงๆ ก็วัดกันที่ใจเรานั่นแหละ ว่าใจเราสูงได้แค่ไหน สะอาดได้แค่ไหน หมดจดได้เพียงใด คำตอบก็จะบอกว่าเราหลุดพ้นจากอะไรที่เป็นบ่วง หรือเป็นห่วง เราจะรู้เลย และอิสระก็จะเกิดขึ้นในบัดดลนั้น บัดเดี๋ยวนั้น ไม่ต้องเสกสักคำ ไม่ต้องขอ จากใครเลย ทำไมอ่ะ ถ้าความสำเร็จได้จากคำว่าขอแล้ว คงไม่ใช่สำเร็จธรรมแน่ งั้นพระพุทธเจ้าก็คง ประทานให้กับบรรดาเหล่า พุทธบริษัทตั้งแต่ยุคสมัยที่พระองค์มีพระชนอยู่ ก็จบกันไปหมดแล้ว ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิด ไม่ต้องว่า นั่งฟังธรรม เดินจงกรม ฝึกเข้าฌานพิจารณารูปนาม ทำความรู้แจ้งเห็นจริง กำหนดอยู่กับขณะจิตในขณะทุกขณะของขณะปัจจุบัน อันเห็นแจ้งรู้เฉียบพลันฉับพลัน อาตมา ตัดสินที่ใจก่อน และสุดท้ายก็ละที่ใจด้วย ใจเป็นคำว่าผู้รู้ แล้วคำว่าผู้รู้ก็ไม่มีอะไรต้อง หลงกับสิ่งที่รู้ จึงเรียกว่าผู้รู้ ถ้าอย่างนั้นเขาเรียกว่าเป็นผู้ถูกรู้ เป็นผู้จำรู้ เป็นผู้หมายรู้ เป็นผู้เข้าใจว่ารู้ แค่อนุมานว่า เราเป็นผู้รู้ แต่ถ้ารู้จริง แต่มาบอกรู้จริงนิ่งเป็นใบ้ แต่ที่พูดเปล่าๆว่าได้ได้นั้นรู้ยังไม่จริง ไม่จริง เพราะเวลาปฏิบัติธรรมถึงจุดของธรรมแล้วนะ มันไม่ได้มีตัวตนนะ ที่มาแสดงฤทธิ์เดชตัวกูของกูนะ มันถูกบด บ่นไปหมดแล้ว ตัวกูของกูเป็นธาตุขันธ์หมดแล้ว ดินคืนสู่ดินไว้แล้ว น้ำคืนสู่น้ำลมคืนสู่ลม ไฟคืนสู่ไฟ มันไม่ได้เป็นตัวกูของกู ที่เอามานะเติมเข้าไปด้วยความ มั่นหมาย คำว่าอัตตา แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่ฟังนะ อย่าสรุปว่ามันง่ายเสียจน สอนธรรมะกันแบบ เหมือนกับไม่ต้องมีอินทรีย์บารมีแล้ว ไม่ต้องฝึกฝนกันแล้ว เอาเอามาอ้างฉากเดียวว่าชนินสามพี่น้องแค่ฟังธรรมก็บรรลุได้เป็นจำนวนพันเนี่ย มันเกิดแค่ครั้งเดียว มีครั้งเดียวแล้วหนเดียวเท่านั้น ทำไมอ่ะ ถ้าเป็นสื่อประวัติโอ้โห บุคคลเหล่านี้ ล้วนเขา ทำความเพียรทรมานตนฝึกฝนตนสละออกจาก กินกามเกียรติมาแล้ว แต่เพียงว่าเขายังมีอยู่ ด้วยคำว่าความมั่นหมาย ความเห็นยังไม่ตรงเท่านั้นแหละ พอพระพุทธองค์แสดงให้เห็น บูชาไฟ ไฟคืออะไรราคะคิไฟคือราคะ โทสะคิไฟคือโทสะ โมหะคิไฟคือโมหะ โลภะคิไฟคือโลภะ เท่านั้นแหละ ที่มันเผาไหม้เราอยู่ ที่เราดิ้นพล่านกันอยู่ ไฟ ใจเราทั้งหมดที่เกิดจาก อุปกิเลส และกิเลสของโลก ภายในเรานั่นแหละพอเข้าใจเข้าถึง จิตมันมี กำลังอยู่แล้วอินทรีย์บารมีมันพอ เขาก็สามารถ รู้แล้วเขาก็ละ แล้วก็ดับ ความมั่นหมาย ในอุปทาน ของรูปของนาม ของกายของจิต ของชีวิตเหลือแค่ลมหายใจ ที่ไม่เที่ยงเกิดดับ และชีวิตนี้จะยึดอะไร ร่างนี้ก็เป็น ธาตุสี่ ดินน้ำไฟลม ประชุมขึ้น เป็นกองรูป และเจ็ดแปดสิบปี ก็คืนสู่ธรณี เรามาหลงอะไร กับไฟที่เผาไหม้ ให้จิตเราติดอยู่ กับความยินดีความยินร้ายเนี่ย พอเข้าใจตบะธรรมสองคำนี้ท่านก็ออก ออกจากความมั่นหมาย และออกจากตัวตน ท่านก็รู้ทันทีว่า จิตของท่านไม่เคยได้รับ อมตะธรรมแบบนี้เลย และไม่ต้องบอกเลยว่าฉันสำเร็จธรรมแล้วยัง อาจารย์ฉันสำเร็จธรรมเมื่อไร ฉันเดินจงกรมมายี่สิบปีแล้วนะ ฉันเข้าฌาน มาไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะ ถ้ายังถามอยู่ไม่ใช่ ถ้าใช่ไม่ถาม ถ้ายังไม่รู้อยู่ไม่ใช่ รู้ และคำว่ารู้สุดท้าย ไม่ใช่รู้เพื่อยึดตัวกู แต่รู้เพื่ออิสระ จากความมั่นหมายในสิ่งที่รู้ทั้งหมด ตั้งแต่ ปลายเข็มถึงด้ามเข็ม ตั้งแต่หัวจดเท้า ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน นั่นแหละ เมื่อก่อนอาตมานี่กระหายนิพพานมากโอ้โหถึงถึงว่ากระสันเลยล่ะ จะเพี้ยนเอาด้วยซ้ำไป ก็เลยเตือนตัวเองบอกเคร่งได้แต่อย่าเครียดถ้าซีเรียสเดี๋ยวจะบ้า เราต้องการปฏิบัติเพื่อเป็นอยู่ เพื่อใช่เพื่อไม่ใช่อยู่เนี่ย มัน เรารู้แล้วประสบการณ์ที่เราบำเพ็ญที่ว่าอินทรีย์บารมี มันเหมือนประสบการณ์ที่เพียงพอ ต่อการเข้าใจ ในการปฏิบัติรูปนาม กายจิตธาตุขันธ์และก็ชีวิต พอเราเข้าถึงจริงๆแล้ว ละ เป็นไปเพื่อความสงบเป็นไปเพื่อความ ดับเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งเป็นไปเพื่อ การออกจากทุกข์ ถ้าอะไรเป็นทุกข์อาตมาไม่เดินเข้าไป เอาทองคำห้อยไว้เลยเอาเพชรห้อยไปเลย เอาชื่อเสียงเกียรติยศห้อยไปเลยเอากินกามเกียรติห้อยเข้าไป อาตมาไม่ฮุบเหยื่อแน่นอน เพราะอะไร เพราะอริยมรรคอริยผล ประเสริฐยิ่งกว่าโลกสมมุติทั้งหมดที่ไม่พ้นทุกข์ ดังนั้นเจ้าชายสิทธัตถะ จะสละบัลลังก์ทำไม และจะให้ราหุล โอรสของพระองค์ มาเป็นสามเณรทำไม เออ ก็ชัดอยู่แล้วว่า ไม่มีอะไรที่ปราณีตกว่าเลิศกว่าประเสริฐกว่า ที่เมื่อพระพุทธองค์ที่ประสูตินั่นแหละ พอเสด็จ พอประสูติก็เดิน เจ็ดเก้าเสร็จก็ยืนชี้ว่านี่คือครั้งสุดท้ายพบสุดท้าย เราเป็นผู้เลิศเราเป็นเอก แต่ว่าทุกอย่างมันก็ต้องผ่าน ไม่ใช่ลอยๆแปลนบ้าน ยังเข้าไปนอนไม่ได้ ต้องสร้าง คำว่าสร้างก็ต้องไปหาของจริงมา ผ่านโลกสมมุติก่อน ไอ้ที่เรามานั่งละเมอวิมุตติวิมุตติวิมุตติ เห็นได้ ไม่รู้วิมุตติไหน ไม่รู้จะมุดไปไหน มันต้องผ่านคนจริงของจริงทำจริงปฏิบัติจริง แล้วนั่นน่ะ ถึงเห็นคำว่าทุกข์โทษเวรภัย เบื่อหน่ายไม่เห็นสาระในทุกข์อีกเลย เออนั่นแหละ ของจริงจะนิ่งเลยเนี่ย เขย่าไม่ดังแล้ว ถ้ายังสาธยะโอ้อวดตัวอยู่ถ้ายังอหังการมมังการอยู่โอ้ ธรรมาบอก เห็นเห็นเยอะ เวลาแสดงธรรมโอ้โหมันของขึ้นนะ แต่พูดธรรมะเนี่ยโห เหมือนต่อยหอยอะ หน้ามันก็โอ้โหเจ้าโทสะอยู่ อาการสงบดับเย็นไม่เห็นเลย เราอย่าไปเข้าใจเพียงว่า ธรรมะคือการแสดง ธรรมะเป็นเพียงภาษา ธรรมะเป็นเพียงความเข้าใจ ธรรมะคือความรู้สึก ไม่ใช่ หรืออารมณ์ ไม่ มันต้องนิ่ง สงบ แล้วก็ละวาง แล้วก็ว่างจากอุปทาน ในรูปนาม และสิ่งกระทบสัมผัส ใจถูกต้อง ที่รู้ธรรมอารมณ์น้อยใหญ่ จึงไม่มีวิปลาสไม่มีผิดเพี้ยน ก็อย่าไปเก่งกว่าพระพุทธเจ้าแสดงธรรม เอะอะโวยวาย แล้วบอกกูนี่ของจริงโถ่เอ้ย ไม่ต้องบอกหรอก ของจริงของแท้ของเลียนแบบของชุบชุบนี้นึกว่าตัวเองจริงนะ ผิวนอกอะใช่ แต่ลึก ไม่ใช่พอไปละลายกับไฟขึ้นมา แต่ถ้าไปถูเองก็ยังดูว่าใช่อยู่นะ แต่พอละลายไฟ <laughs> ห่อเอาทองมาห่อไว้ มันได้ในระดับหนึ่ง แต่ไอ้ที่พูดเนี่ย มันเหนือชั้นกว่าตัวเองยังไม่รู้ตัว จึงมีอาการ ฮึกเหิม คะนอง และมั่นใจเกินร้อยไม่จำเป็น คนรวยจริงเขาไม่อวดรวย เขาไม่อวดหรอก คนมีจริงก็กลัวถูกปล้น กลัวถูกเรียกค่าไถ่ กลัวคนอื่นคนนั้นคนนี้มาหามาหยิบมายืมไอ้คนที่ ครึ่งบกครึ่งน้ำแหม ต้องแพลวพราวก่อนเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่า ฉันมี ใส่เต็มแม็กก็ไม่ได้ว่าหรอกถ้าของจริงนะ แต่ถ้าไม่จริงแล้วก็ เศรษฐีเงินผ่อนเศรษฐีเงินกู้ เศรษฐีโออา เศรษฐีจอมปลอมเนี่ย สร้างทุกข์ทั้งนั้น ไม่ต้องไปเหมือนเขาดอกความสุขแท้จริง ใช่ต้องเลียนแบบชีวิตคนอื่นใช่ไหม ความสุขแท้จริง อยู่ที่เรารู้จักตัวเองนั่นแหละ เข้าใจยังอยากมีความสุขถามก่อนรู้จักตัวเองพอแล้วยัง หรือ หรือรู้แต่ว่าสังคมเป็นยังไงเราก็ต้องเป็นอย่างนั้น เราต้องทัดเทียมเขา เขามีเราต้องมีเขาได้เราต้องได้ เขาเป็นเราต้องเป็น เหนื่อยตาย ไม่เอา อาตมาไม่กระโดดตาม ไม่เอา เวลาที่เหลือไม่เยอะแล้ว มาเป็นคนหลอกแหลก ละหลวมย่อหย่อนไม่นิ่งไม่ไหวอะ เวลาที่เหลือ มันมีค่าตอนที่เราทำประโยชน์ให้เกิดขึ้น แต่ข้อแรกก็ต้องแนะนำว่าต้องบำเพ็ญตน ให้รู้ว่าอบายภูมิของเราเนี่ยมันปิดแล้ว เออ จากนั้นแล้วค่อยไปอุทิศตน เพราะความเมตตาจุดเริ่มต้นมันต้อง โปรดตัวเองให้ได้ มันต้องมีความรู้ไปเรียนมาก่อน ถึงเอาความรู้ไปถ่ายทอดได้ เมื่อเราเป็นคนจริงก็จึงเอาความจริง ไปแสดงบอกเขาได้ เออ มันต้องเป็นของจริงก่อนไง และนับวันไปมันก็ยิ่งฟ้องไปเรื่อย ไม่ใช่ลุกลี้ลุกลนกระวนกระวายกระสับกระส่ายนะ แล้วก็สุดท้ายก็ กระแส ไม่ อย่าไปเข้าใจมีคนนับถือเยอะแล้ว จะหลุดพ้นนะ โถ่โจรยังมีว่าโจรห้าร้อยพวกโจรยังมีเลย ใช่ไหม เออคนกินเหล้าก็ยังมีกลุ่มกินเหล้า คนเสพยาก็มีคนกลุ่มเขาเสพยา นักฆ่าเขาก็มีซุ้มของเขา โถ่อย่าไปนึกว่า คนเห็นพ้องต้องตามเราแล้วก็ถูกต้องดีประเสริฐเลิศ ไม่ ไม่จำเป็น เรื่องบริวารก็แล้วแต่ว่าเราสั่งสมบารมีอนุเคราะห์เกื้อกูลกันมาเพียงไหน เออ ก็ทำไปเถอะ ถ้าเป็นของจริงแล้วก็เดี๋ยว ไม่ต้องโฆษณาดอก มันก็ค่อยฉายเองนะแต่บอกถ้าพระที่ฝึกแล้ว นั่งตรงไหนสักยี่สิบนาที เดี๋ยวเขาค่อยดูนิ่ง ถ้าลุกลี้ลุกลนลุกไปลุกมา ถ้าบอกมันไม่ใช่ ฝึกได้รูปแบบ แต่ไม่ใช่ของจริง คุยเสียงดังเอะอะโวยวายพูดจา ฮึกเหิม แล้วยิ่งเอายาเสพติดมาสูบด้วยมาพ่นด้วยโอ้ไปเลย สมณะสารูปนี้ไม่ได้ราคาเลย เพราะฆราวาสเขายังไม่สูบเลย เขายังรู้เลย เราเป็นครูบาอาจารย์ยิ่งไปทำด้วย จริงไม่ใช่ มันจะชั่วหรือไม่ชั่ว มันอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าความเป็นภิกษุ อะไรควรส่งเสพ แค่เนี้ย ถ้าท่านละอายท่านก็จบแค่นั้น ถ้าไม่ละอายท่านก็ หาเหตุต่อไปอีก หาผลต่อ จนทำให้ลูกศิษย์ลูกหาก็ อืม ไม่เป็นไรนะ ไม่ไปหนักหัวใครเลย อ้าว แต่พูดอย่างนี้ แล้วแต่ งั้นคนกินเหล้าเมาก็ไม่หนักหัวใครเหมือนกันเนี่ย ใช่ไหม ไม่ได้หรอก ถึงว่าคำว่าครองธรรม คำว่าความละอาย มันเป็นพื้นฐานของพระอริยะทั้งนั้นแหละ ถ้ามันไม่ตรง พูดยังไงมันก็คือความเห็น พวกเดียวกัน กลุ่มเดียวกัน กันบอกว่าบางอย่างไม่ต้องชั่วหรอก ไม่ควรเราก็รู้แล้ว อาจาระเนี่ย เพราะอะไร เพราะเราเราอ้างว่าเราคือลูกพระพุทธเจ้า ยังห่มจีวรอยู่ ถ้าแน่จริงถอดจีวรดูสิ มีใครจะกราบไหม มีใครจะทำบุญไหม พิสูจน์ได้เลย ฉะนั้นเราอาศัย บารมีของ พระพุทธเจ้าอยู่ อาตมาบอกอาตมาเป็นเด็กรับใช้ พระพุทธศาสนา ไม่ได้ใหญ่โตอะไรเลย แล้วภูมิใจที่สุด แต่ให้รับใช้อย่างอื่นอาตมา ไม่ภูมิใจ เท่ากับการได้รับใช้พระพุทธศาสนา นำคำสอนของพุทธะ มาเผยแผ่ และสิ่งที่ควรทำก็ทำไป แล้ว เราจะรู้เองว่า สติจิตธรรมปัญญาเรา อยู่ตรงไหน เรารู้แจ้งอยู่ตรงไหนเราก็รู้แจ้งอยู่กับขณะทุกขณะในขณะปัจจุบันนั่นแหละ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปหลงอะไร มันก็เป็นภัยวัฏฏะทั้งหมดยึดอะไร มันก็คือความมั่นหมายที่เราไม่ออกจาก เหตุของทุกข์นั่นแหละ รู้ เพราะธรรมะจริงไม่ได้พูดยาวหรอกโยม ละได้ก็ละนะ วางได้ก็วางนะ เออ ปัญญาเกิดนะ เรากำถ่านไฟบอกร้อนร้อน เฮ้ย ก็แบมือออกสิกำแน่น ทุกทุกเอ้าก็ออกจากตรงนั้นสิ เออ ติดเรานั่นแหละ มันติดเบ็ดแล้วดิ้นพล่านอยู่นะ หวังเหยื่อนะ สุดท้ายเป็นไงเหยื่อเล่นเนี่ย ใช่ไหม เอกลาภ ฆ่าได้เฉพาะคนที่ไม่พิจารณาถ้าเราพิจารณาแล้ว เราแค่ใช้ชีวิต เพื่อความออกจากทุกข์ในที่สุดคำนี้ สมควรเวลานะ